สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นชุดปิดท้ายกันของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นงานของ SSW นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 15 เป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าสอบถามมากันบ่อยนะครับแบรนด์นี้นะครับผมก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นล้อสีดำนะครับสเปค4รู100นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อสีแท้มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อขอบ15 กว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะครับ4รู100นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้ นะครับ ลูกค้าสามารถนำไปใส่นะครับแทนล้อเดิมได้ นะครับที่คุณใส่อยู่ถ้าเป็นขอบ 15 นะ เปลี่ยนแต่ล้อใช้ยางเดิม นะครับสเปซ4รู100นะครับเช่นอะไรใส่ได้ Vios Yaris City Jazz ได้หมด March Almera ได้ด้วย นะครับของเก่า turn ได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ